เข้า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 ไปแล้วอ่าฟุบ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  อย่าพึ่งดิมึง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 ก็มึงก็ ให้เวลากูหน่อยให้เวลากูหน่อยให้เวลาฉันหน่อยให้เวลาฉันหน่อย ให้เวลา ฉันหน่อยให้เวลาฉันหน่อยให้เวลาฉันหน่อย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแรงจัด โอ้โหโหโหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เจอนี่หน่อยเป็นไงเจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ยอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังแทงหลังครับแทงหลังครับจังหวะนี้ ฟันฟันฟันแตกสลายไปดิ ตึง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 อืมอืมอืม อืมตีทะลุประตูตีทะลุประตู เฮ้ยมาไม่ถึงมาไม่ถึง โอ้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  อืมอืมอืมโดนฟันไปดิ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับอุ้ยมีมี อุ้ยหินแร่สีขาวมาเราเป็นต่อเราไม่ โอ้โหเมื่อกี้แบบน่าตกใจจริงๆยังไม่เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเสียงอะแบบตึงตึง อืมโอ้ยนี่ไม่เหรอ นี่เหรอหลังที่ว่านี่เหรอหลังที่ว่า นี่ไงจัดการไปแล้วครับไม่ได้ไม่ได้กินนะไม่ได้กินนะไม่ได้แอมหรอกเออ แมป แมป อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะโซน อืมอืมอืม มานั่งขัดสมาธิ นั่งกอดเข่าซึมเศร้าอะไรกัน อืมอืมอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห เจอหน่อยเป็นไงเจอหน่อยเป็นไงเจอหน่อยเป็นไงเจอหน่อย ไอ้เชี่ยแม่งดูดคอกูเหรอ รู้ไหมนั่นเป็น สิทธิส่วนมนุษย์บุคคลที่เจ้าไม่สามารถ จะ ทำอะไรข้าได้ ถ้าข้าไม่อนุญาตเจ้า อ๋อคือมันโดดมันดูดคอ อืม อืมอืม เจอเจอเจอเลยเจอเลยอย่างเงี้ย พรลวง อ้าวกินยาผิด อย่าบอกนะว่าในนี้แม่งมีบอสหลักอยู่อะ สู้ไหมเนี่ย จังหวะนี้จังหวะนี้โดดสับเข้ามา ปาดไปหนึ่งทีปาดไปทั้งหมดสามทีครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ อย่าอย่าอย่ากอดอย่ากอด ไม่ให้กอด ไม่ให้กอดเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืม อย่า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  รักนวลสงวนตัวไม่ให้กอดรักนวลสงวนตัว รักนวลสงวนตัว ปัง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 เมื่อกี้ดีเลย์สักนิดหน่อย เฮ้ยตรงนี้มัน ไอ้ตรงนั้น เข้าได้เหรอ อืมเดี๋ยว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 มันกัดกินมานากูไปด้วยมันไม่ได้กินแค่เลือด เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนนะมาจากไหนนะ โอ้ยมาจากไหนนะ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 แม่ง ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นๆได้ปะล่ะใจเย็นๆได้ปะล่ะครับได้ปะล่ะครับ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมึง กูโดดลงเลย กูโดดลงเลย อยู่ข้างบน มาทำอะไร อุ๊ ไอ้เชี่ยมึงมึงโปฟุบ เก็บรูน อืม อืมอืม นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยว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 มันเวอร์มันเวอร์อันนี้อันนี้เวอร์ไปอันนี้เวอร์ไป อืม เอ้า stealth ครับ stealth ชอบดูดนักใช่ไหมคอคุณอะงั้นก็นอนไปกับพื้น ลงไปนอนกองกับพื้นซา น้องชายน้องชาย เดี๋ยวเราเราแวะไปทางนี้ได้ปะ แล้วถ้าเราจะขึ้นเราจะขึ้นไปยังไงเอา เดี๋ยวมันไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องตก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 อู้จะตกเหมือนกันหมาไอหมาเวนไอหมาเวน เข้ามา โดนแพรี่สวนแพรี่สวน อืม อืมอืมอืมหมาเป็นแค่หมา อย่ามาหือรือกับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมา เอาเว้ยลุมกัดนะมันทำอย่างนี้มันไม่เท่นะเว้ย เว้ยเว้ย ขึ้นมาทำไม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  เดี๋ยวเราจะลงไปไงไง ถ้าลงไปแล้วจะมีทางขึ้นไหมเนี่ย ไม่รู้ครับโดดเลย อืม เออเอออืม ฟัน ฟันฟันฟันแท้ฟันน้ำนม ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 ได้เวลาหล่อได้เวลาเท่ เท่จัดเลยเท่จัดเลย โอ้ยเท่เกินไปเท่เกินไปเท่เกินไป เจ๋งเป้งเลยว่ะไม่ได้ชุดโคตรเท่เลยไหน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 สีไหนสีมีอะไร มีอะไรอีกมีอะไรอีก อ๋อตรงนี้ไม่มี อ่า ฝนตกโอ้ฝนตกจากนี้ไปจงระวังศัตรูนี่มันก้อนพลังอะไรวะ ปัดป้องจะทรงประสิทธิภาพ เฮ้ยไอหมอนี่นี่ว่า เจอเจอเจอ ฟุบฟุบหลบ ทำอะไรทำอะไรไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ โดนโดนหน่อยเป็นไงแล้วก็สับไปที สูญสิ้นชีวาเอายังไม่ตาย หุยหุยเดี๋ยวเมื่อกี้มันขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะ โดนสับไปหนึ่งทีเลยครับเอ้ยไม่เก่งไม่เก่ง ไปทางไหนต่อน่ะ ไม่บอกนะ ไม่เชื่อไม่จริงไม่จริงไม่จริงขี้โม้เออ ไปไงอ่ะ พากูไปไหนเนี่ย โอ้นี่ไงนี่ไง ฟุบอุ้ยนภร พักผ่อนนภรถ้าเจอเนี่ยปกติเจอบอสนะ ไม่เชื่อไม่จริงแย่ละ เจอแทงหลังไป หนึ่งที ฟุบ ฟุบ ให้พิธีกรรม เฮ้ยเกือบผวนละ เปิดจากด้านนี้ไม่ได้ต้องมีอีกด้านหนึ่งไอ้ข้างบนนั้นมันดูเหมือนเก่งนะ โอ้โห อืมอืมอืม อืมเฮ้ย เจ้าทำอะไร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  โหเมื่อกี้ไม่จะเอ็กคาลิเบอร์ใส่ฉันน่ะขอมานาได้ไหม ขอมานาเฮ้ยตัวนี้มันทำอะไรกัน อันดับแรกก็บางสิ่ง อุ้ย เอาจริง เอาจริง ไม่มีใครเฝ้าไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยแม่งของจริงนี่แม่งของจริงการค้นพบด้วยตัวเองนี่แหละคือสุดยอดแล้วในเกมเนี้ย อาจจะไม่พอทั้งหมดแล้วนะไม่ใช่บันไดคนหรอ บันไดลิงแต่ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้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  อันนี้อันนี้อันนี้ขอผ่านก่อนเลย ไม่ใช่คัสซีน แสดงว่า ฟุบอืม อุ้ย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  ถือว่าถือว่าง่ายถือว่าง่ายถือว่าง่าย อืม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฟุบฟุบ อืม อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมันไม่ยากมันง่ายมาก อ่า ไม่ใช่ไอ้เหี้ย อืม อุ้ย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  อืมตีตีแล้วออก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 ลุกลุกลุก อย่าอย่า ฟุบฟุบ ฟุบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหโอ้โห อืม อืม โอ้ชนะชนะแล้ว เอาชนะทีเกมมาค้างเลยโอ้โห เป็นเด็กกี้เป็นประจำเลย